เผยโฉมมหาวิหาร AI จำลองจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ นครรัฐวาติกัน นครรัฐขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงโรมประเทศอิตาลี จับมือกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลงแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเป็นแบบดิจิทัล ไอโคเนม เปิดตัวแบบจำลองดิจิทัลของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ที่สร้างขึ้นด้วยปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเปิดให้ผู้ที่สนใจทั่วโลกได้เข้าชมครับ มหาวิหารดิจิทัลนี้สร้างขึ้นจากภาพดิจิทัลความละเอียดสูงกว่า 400,000 ภาพ ที่ถ่ายด้วยโดรน กล้อง และระบบเลเซอร์เป็นเวลากว่า 4 สัปดาห์ โดยแบบจำลองดังกล่าวจะเผยแพร่ทางออนไลน์พร้อมกับนิทรรศการใหม่เพื่อมอบประสบการณ์แบบ interactive ให้กับผู้ชมทั้งในโลกจริงและโลกเสมือน ทั้งนี้ แบรด สมิธ ประธานบริษัท Microsoft กล่าวว่าการแถลงข่าวการเปิดตัวโครงการนี้ นี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ล้ำสมัยและซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยแบบจำลอง 3 มิติที่มีความแม่นยำสูงนี้จะใช้ข้อมูล 22 เพนตาไบต์ ซึ่งมากพอที่จะบรรจุลงใน DVD 5 ล้านแผ่น นอกจากนี้แบบจำลองที่สร้างขึ้นยังช่วยให้เห็นความเสียหายของโครงสร้าง และสัญญาณของการเสื่อมสภาพ เช่นชิ้นส่วนโมเสกที่หายไป รอยแตกและรอยแตกที่ยังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ด้วยความเร็วและความแม่นยำของการสร้างภาพที่เหนือกว่าความสามารถของมนุษย์ โครงการนี้เปิดตัวก่อนปีศักดิ์สิทธิ์ยูบิลี 2025 ของวาติกัน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้แสวงบุญมากกว่า 30 ล้านคนผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิหาร เพิ่มจากผู้เยี่ยมชมปกติที่มีมากถึง 50,000 คนในแต่ละวัน ดังนั้นแพลตฟอร์มนี้จึงช่วยให้ผู้เยี่ยมชมสามารถจองเวลาเข้าชมแบบจำลองดิจิทัลของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ หนึ่งในสถานที่ที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมักจะมีนักท่องเที่ยวต่อแถวยาวเหยียดเป็นชั่วโมงเพื่อรอเข้าชม งานชิ้นนี้จึงช่วยให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสมบัติทางสถาปัตยกรรม ยุคเรเนซองส์ได้แบบเสมือนจริง และยกระดับประสบการณ์การเยี่ยมชมสำหรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ